สิบเอ็ด ตัวจริงศึกแดงเดือดลิเวอร์พูลพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผีแดง station สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณ ifm สามหกห้า ที่มุมขวาบนเลยครับ วันนี้แฟนผีแฟนหงส์มีนัดหงส์แดงลิเวอร์พูลจะรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลาห้าทุ่มครึ่งคืนนี้ห้ามพลาดกันเด็ดขาด เรามาเริ่มกันที่ลิเวอร์พูลกันเลยดีกว่า ตอนนี้พวกเขากำลังจะกลับมาคืนฟอร์มอีกครั้งหลังจากชนะวูฟแฮมตันสองประตูต่อศูนย์ทำให้อันดับของพวกเขาขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับหกของตาราง และมีโอกาสที่จะได้ไปเล่น ยู ซี แอล เจอเก้นคล็อปกุนซือของหงแดงอัปเดตอาการว่ารุยดิอาร์ต ติอาโกอาคันทาราและโจโกเมสยังคงบาดเจ็บไม่พร้อมลงสนามและนาบีเกตาและอาดูเมโรสองกองกลางยังไม่ฟิตเต็มร้อยและคาดการณ์ว่า สิบเอ็ด ตัวจริงคืนนี้จะมาในแผน สี่ สาม สาม คาดการณ์ว่าผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์กองหลังเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาโนอิบราฮิมาโกนาเต้เวอร์จิลฟานไดแอนดูเรเวอร์สันสามกองกลางเป็นสเตฟานไบเซติกจอร์แดนเฮนเดอร์สันและฟาบินโยส่วนกองหน้าเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวิดนูเยสและโคดี้กักโปส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้อยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงอย่างมากชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง จาก ห้า นัดหลังสุดอยู่ในพื้นที่เป็นเล่น ยู ซี แอล สำหรับลุคชอและซานโชคงต้องรอดูว่าพร้อมหรือไม่ในคืนนี้หลังจากลุคชอเจ็บซานโชเป็นไข้ส่วนทางด้านอองโตนี่มาซิยาวก็ยังไม่ฟิตเหมือนเดิมคาดการ สิบเอ็ด ตัวจริงในคืนนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นเดวิดเดเคอากองหลังเป็นเดียโก้ดาโลราฟาเอลวารานลิซานโดมาติเนสไทเรลมาลาเซียกองกลางตัวรับเป็นคาเซมิโร่และเฟสในแนวรุกเป็นแอนโทนีบรูโน่แฟร์นันเดสมาคัสแรชฟอร์ดและหน้าเป้าใช้งานเป็นวาลเวกฮอตสำหรับศึกแดงเดือดนัดที่แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งที่โอลด์แทฟฟอร์ดในตอนนั้นสภาพทีมของแมนยูยังไม่ดีเท่าตอนนี้และในนัดนี้มั่นใจได้เลยว่าเทนฮากสั่งเปิดเกมบุกอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าจะเตะที่สนามแอนฟิลด์ที่บ้านลิเวอร์พูลแต่เทนฮากได้บอกมาแล้วว่าจะให้เล่นเหมือนปกติข่าวต่อมาเมื่อคืนนี้ลิซานโดมาติเนสได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าผมดีใจที่ได้ติดทีมชาติอาร์เจนตินาอีกครั้งและแน่นอนว่าในครั้งนี้น้องรักอย่างอเลฮาโดกานาโชก็ติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเช่นกันกานาโชเขามีบุคลิกที่หลากหลายเขาอายุ สิบแปด ปีเขาเริ่มต้นอาชีพกับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่มาพร้อมกับความกดดันมากมายเขามีเป้าหมายเขาเล่นได้อย่างดุเดือดเขาจ่ายบอลได้ดีและเขากำลังเรียนรู้สิ่งต่างๆในสนามเวลาแฟนบอลตะโกนว่าอาร์เจนตินาอาร์เจนตินามันน่าขนลุกอย่างมากพวกเขาสนับสนุนและ support พวกเราได้ยอดเยี่ยมสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะได้หรือไม่ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบครับขอบคุณครับ